สวัสดีค่ะ พบกับศิรินอีซูซุอีกแล้วนะคะ วันนี้ศิรินก็จะพา เอฟ ซี ทุกท่านมาชมเจ้าลำนี้เลย สเปค Cab 1.9 เกรด S DA นะคะ แต่งอะไรไปบ้างเดี๋ยวตามศิรินไปดูกันเลยค่ะสำหรับเจ้าลำนี้นะคะศิรินก็ใส่เป็นล้อแม็กนะคะ จะเป็นแม็กเงา ขนาดยางด้านหน้าก็จะอยู่ที่ สองสี่ห้า สี่ห้า สิบแปด นะคะ ส่วนด้านหลังนะคะก็จะใส่เป็น สองเจ็ดห้า สี่สิบ สิบแปด นะคะ เจ้าลำนี้ก็มีการโหลดจัดทรงนะคะ อยู่ที่หน้าสองหลังสี่นะคะ ทรงเขาก็จะเตี้ยๆประมาณนี้เลยนะคะอ่าก็จะดูหล่อเลยเนาะ ส่วนด้านหลังนะคะ เจ้าลำนี้ศิรินก็จะใส่เป็นตัวค้ำหลบป้ายให้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมภายในกันนะคะ ว่าภายในลำนี้เราแต่งอะไรไปบ้าง ลำนี้นะคะก็จะใส่เป็นตัวดิฟฟี่นะคะ กับวัดบูทให้ลูกค้าด้วยแบบนี้เลย ภายในก็หล่อนะคะ แล้วก็ภายนอกก็หล่อเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังโปรโมชั่นกันนะคะ ว่าโปรโมชั่นเจ้าลำนี้นะคะ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ลูกค้าจะได้คือแม็กยางจัดทรงนะคะ แล้วก็กุญแจรีโมทพร้อมกับสัญญาณกันขโมยแบบนี้เลยเนาะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามรายละเอียดกับศิรินได้นะคะสำหรับคลิปนี้ศิรินต้องขอตัวไปก่อนแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ